มีการประชุมประจำเดือนในของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดบัตรให้กับผู้มีผลงานด้านการปราบปรามนะคะในส่วนของที่มีเป็นรายสำคัญให้กับหน่วยงานที่ ดำเนินการตามนโยบายของในวาระเร่ง ท่านผู้ว่าก็ขอมอบ
ท่านผู้ว่าการจังหวัดชุมพร ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพร ตามที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดชุมพรได้ประกาศนโยบายการเอาชนะยาเสพติดตามแผนปฏิบัติ การด้านป้องกันและปราบปรามรวมทั้งบำบัดรักษายาเสพติดจังหวัดชุมพรพุทธศักราช 2564 ห้ามผ่านประกอบด้วย
ไหนอะเบอร์โทรช่าง
การสกัดกั้นการ ไอ 532.72 กิโลกรัม
การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอสวีเรียนเชิญท่านนายอำเภอสวีค่ะ เป็นประกาศยกย่องชมเชยของกรมการปกครองนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพรนะคะเรียนเชิญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรมาบอมฤตนะคะด่านตรวจบ้านพระ โดยมีท่าน ผู้กำกับการกองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด4บชปสค่ะเรียนเชิญ
ฐานะที่เป็นรองผู้ว่าการจังหวัดฝ่ายความมั่นคงและก็ดูแลเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับ ท่านปลัดจังหวัดชุมพร นะครับ ท่าน ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ ท่านปลัดอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้นำทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารนะเป็นผู้นำการปฏิบัติ นะครับที่ท่านขอเรียนว่าหลังจากที่จังหวัดได้กำหนดวาระ
การจับกุมครั้งนี้ขอได้กราบเรียนทางปปส.ภาค 8ด้วยว่า เมื่อก่อนนั้นยอดที่เป็นล้าน ส่วนใหญ่เป็นการจับได้ที่ด่านพละ ซึ่งเป็นการลำเลียงผ่านไปยัง3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือจากประเทศเพื่อนบ้านทางภาคใต้